Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน แล้วเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททำงานมา ยี่สิบสอง ปีจะได้บำนาญเท่าไหร่ครับอ่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อันนี้คอมเมนต์มาจาก เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับทำงาน สามถึงสี่ ปีได้บำนาญเดือนละ สามพัน บาท คราวนี้นะครับก็เลยถามมาว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับทำงานมา ยี่สิบสอง ปีเนี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายจะได้เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราไปคำนวณกันเราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับเริ่มมีการเก็บเงินสมทบวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเรียกเก็บเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้ที่จะคำนวณนะครับเงินกรณีชราภาพหรือคำนวณบำนาญได้เนี่ยนะครับบำเหน็จบำนาญได้ต้องส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับเพราะนั้นเราก็ตั้งเลย หกเจ็ด ลบ สองห้าสี่สอง ก็ ยี่สิบห้า ปีเต็มนะณปี หกเจ็ด นะครับถ้าเกิดเริ่มกันในปีนี้นะครับคราวนี้เราต้องรู้กันอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือการกำหนดฐานเงินเดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม นะครับคิดจากฐานอะไรประกันสังคมนะครับมาตรา สามสิบสาม คิดจากฐานเงินสมทบนะครับคิดจากเงินเดือนของคุณนะครับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับโดยคิดจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับและณปัจจุบันยังใช้ตัวฐานนี้อยู่ยังไม่มีการปรับฐานนะครับตามที่เคยมีการแจ้งนะครับรายละเอียดมาอันนี้ยังไม่มีการปรับ ฐานหรือนโยบายตัวนั้นนะครับเพราะนั้นก็ต้องรอกันนะครับ แล้วก็เงินกรณีชราภาพนะครับเราจะได้รับร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงถ้ามีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนก็คือยิ่งจ่ายมากนะครับก็มีโอกาสที่จะได้บำนาญมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ไปติดตามเนื้อหากันเลยดีกว่า ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปีนะครับจำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับวิธีการคิดนะ ยี่สิบสอง ปีลบ สิบห้า เท่ากับ เจ็ด ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ เจ็ด เท่ากับ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มนะครับเป็น ยี่ เอ่อ เป็น สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทได้รับต่อเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยนะครับนอกจากฐานนะครับนอกจาก ยี่สิบสอง ปีแล้วด้วยฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับหากส่งจำนวนปีอื่นๆก็จะได้ตามตารางนี้เลยอย่างเช่นส่งมา สิบห้า ปีได้ สามพัน บาท ส่ง สิบหก ปีได้ สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทส่ง สิบเจ็ด ปีได้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทส่ง สิบแปด ปีได้ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่ง สิบเก้า ปีได้ สามพันเก้าร้อย บาทส่ง ยี่สิบ ปีได้ สี่พั หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ส่ง ยี่สิบเอ็ด ปีได้ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่ง ยี่สิบสอง ปีนะครับ ได้ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบสาม ปีได้ สี่พันแปดร้อย บาท ส่ง ยี่สิบสี่ ปีได้ ห้าพันยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบห้า ปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่ง ยี่สิบหก ปีได้ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเจ็ด ปีได้ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ส่ง ยี่สิบแปด ปีได้ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ส่ง ยี่สิบเก้า ปีได้ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มันก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิ โรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ สปสที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ หรือ สี่สิบ นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับ ข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับ จะเป็นข้อมูลประวัติ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับ จะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ หลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับ เงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะคัดสรรเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับ เกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับ มาตรา สามสิบสาม มากมาย เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับ มันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับ หรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับ ยันสุดท้าย ยันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ